ไปดูที่ชลบุรีนะครับผลกระทบจากโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำเนี่ยก็ทำให้น้ำนะครับเอ่อท่วมถนน ซึ่งทางด้านของรองนายกเมืองพัทยาครับก็ออกมาดูถึงเรื่องนี้ครับ จากกรณีที่มีประชาชนร้องเรียนนะครับภายในซอยเทพสิทธิ์เก้าตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ในกรณีน้ำเอ่อขึ้นท่วมขังสูงประมาณ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้พักอาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับและผู้ที่สัญจรผ่านไปบนถนนเส้นดังกล่าวเป็นอย่างมาก ก็เกิดความสงสัยว่ามวลน้ำที่เอ่อขึ้นมาท่วมนั้นนะครับเกิดจากสาเหตุใดทั้งที่ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาชาวบ้านบอกว่ามีน้ำถูกปล่อยอาระบายปล่อยออกมาจากท่อของสนามโกคาร์ทนะครับล่าสุดครับทางด้านของนายพัฒนาบุญสวัสดิ์นะครับรองนายกเมืองพัทยาพร้อมกับผู้อำนวยการสำนักกองช่างสุขาภิบาลนะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ครับในซอยเทพประสิทธิ์เก้าก็พบว่าปริมาณน้ำลดลงสู่ภาวะปกติแล้วเหลือเพียงน้ำที่ยังขังอยู่ตามแอ่งข้างทางเล็กน้อยมีตะไคร่น้ำสีเขียวเกาะติดพื้นถนนอยู่และในจุดที่มีการก่อสร้างระบบระบายน้ำซึ่งคนกำลังใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เร่งระบายน้ำออกไปนะครับ ท่านรองนายกเมืองพัทยาบอกว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยเกิดจากโครงการก่อสร้างที่มากขึ้นทำให้น้ำเนี่ยไปพักอยู่ในแก้มลิงไม่ได้ประกอบกับท่อระบายน้ำในอดีตค่อนข้างเล็กทำให้น้ำระบายไม่ทันนะครับทางเมืองพัทยาเองก็หาแนวทางที่จะแก้ไขโดยโครงการก่อสร้างระบบบ่อสูบเร่งระบายน้ำขนาดใหญ่เชื่อมโยงระหว่างซอยเทพประสิทธิ์เก้ากับซอยเทพประสิทธิ์เจ็ดคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสิบห้าวันนะครับเพื่อที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในอนาคตได้